สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะ
ไปกิน ข้าวขาวัวกัน
นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูวันหนึ่งวันของเรานะคะ เราจะไปทำงานก่อน เราจะไปส่งของให้ลูกค้าก่อนเนาะ
อือฮึ
แล้วก็จะไปกินข้าวขาวัว ไม่ใช่ข้าวขาหมูนะ
อือฮึ
ข้าวขาวัว
เป็นเจ้าดังนะ เราต้องจองก่อนที่จะไปกินนะ
นะคะ ไม่สามารถ walk in ได้
อ่าฮะ
แล้วก็จะกลับมานะคะ ตอนนี้แบตเตอรี่เรามีโอ้ยสะอึก
แบบนึง
77 17% นะคะ เมื่อวานเราไปชาร์จไฟฟรีมาที่ปตทนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ 385 กิโลวิ่งได้ 385 กิโลตอนนี้ trip B ครูเมย์เซตเป็น0แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวดูว่าทั้งวันเนี้ย เราใช้รถทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ กินไฟเท่าไหร่นะ ตอนนี้พลังงานมันยังไม่กินนะ ปกติครูเมย์จะขับประมาณ 13 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ตอนนี้มาปรับเป็น one pedal นะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
โอเค ไปเจอกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาส่งลูกค้า
ของที่นวมินทร์96 นะคะ
อ่าฮะ
เราวิ่งใช่ตอนนี้วิ่งไป
นวมินทร์ 96
13 กิโลนะ โอเค
อือฮึ
เดี๋ยวไปส่งของก่อนค่ะ
เดี๋ยวไปส่งของก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยไปแวะกินขาหมู ไม่ใช่ขาหมู ขาวัวนะ
ข้าวขาวัว
ข้าวขาวัว โอเค
นะคะ ว่าถ่ายทาง เอ๊ะร้านอยู่ไหนนี่ไงถึงแล้ว
โอเค ถึงแล้วนะครับผม เราต้องเข้าไปส่งลูกค้า
ส่งเสร็จแล้วก็ต้องล้างมือ
ส่งลูกค้าล้างมือเดินทางต่อ ไปไหนกันต่อ
ไปร้าน ดูก่อนนะ
นะ
ไปร้าน นี่ชื่อร้านนะคะให้ดูอ่านไม่ออก เห็นไหมนะ
อืม
วัด วันละดะมั้งวันละดะข้าวขาววัว
วาดะเปล่า
วันไม่รู้พัฒนาการซอย20อ่ะ
อืม
นะคะไปกันเลย
โอเค
ค่ะ ชามะนาวไหม
อืม น่ากินมากนะ
น่ากินมากรอข้าว หิวแล้ว
คุณเมย์หิวแล้ว
ใช่ ข้าวขาวัวนะ อันนี้เนื้อนะ คอลลาเจนด้วย
ข้าวขาวัวอ่า
คอลลาเจนด้วย
ไม่ใช่ขาหมูนะข้าวขาวัว
ข้าวสองนะคะ นี่เสร็จไข่ โอเคตอนนี้อาหารเราก็มาแล้วนะคะรอค่อนข้างนานนะมาต้องอดทนรอนิดนึงนะน้ำจิ้มมาแล้วนะคะ โอเค ดูสิ น่ากินมากเลยคอลลาเจนล้วนๆเอาเลย พี่บอสกำลังจะลุยแล้วนะคะ คล้ายๆข้าวขาหมูแต่ไม่ใช่ข้าวขาวัว
มันคือข้าวขาวัว
เอาละ ตักเนื้อเลย นี่ราดน้ำ มีกระเทียมด้วยนะคะกระเทียมกับพริก โอ้โห โอ้โห พยักหน้าพยักหน้าผงกผงกนี่มีเบิ้ลข้าวด้วย เป็นไง อร่อยเด็ด โอเค นี่ชามะนาวได้แล้วค่ะ
สั่งแก้วเดียวอ่ะ
สั่ง2แก้วกำลังมามั้ง โอเค อ่ะเดี๋ยวเรากินกันนะคะ อิ่มแล้ว
อิ่มนะครับตอนนี้
กินเหลือ1คำนะคะ
ไม่ไหวแล้วตอนนี้อิ่ม อร่อยนะ
ใครมาก็ไม่มีที่จอดรถนะ
อืม
จอดรถได้แค่ สองคันแต่ว่ามอเตอร์ไซค์ตลอดนะก็จอดตรงข้างเนาะจอดตรงข้างนะคะหรือว่ามามอเตอร์ไซค์ก็ดีเหมือนกัน
นะฮะ
ก็ควรจะโทรมาจองหรือว่าจองในเฟซมาก่อนเนาะนะคะเพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็เขาทำพอดี
ใช่
เขาไม่ได้ทำแบบเยอะนะคะเขาทำเฉพาะนะเสาร์อาทิตย์ถ้าไม่จองก่อนเต็มตอนแรกเราจะมาวันอาทิตย์แต่ว่า เต็ม
เต็ม
เราก็เลยมาวันนี้แทนวันนี้วันจันทร์นะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วไปดูซิว่าอัตราสิ้นเปลือง รถเราเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็ถึงบ้านของเราแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะลองมาดูดิว่าที่เราใช้ไปวันนี้มันเป็นยังไงมั่งนะ
วันนี้เราไปวิ่งทั้งหมดนะคะ
กดพลิกกลับ
วิ่งทั้งหมดนะคะ 46.5 กิโลนะ แบตเตอรี่เหลือ 331 กิโลนะคะเราใช้ไปทั้งหมดเราเริ่มที่ 385 เราใช้ไปทั้งหมด 54 กิโลนะคะ 54 กิโลแต่ว่าวิ่งจริง 46.5 นะคะก็คือไม่ตรงอยู่ 7.5 นะคะก็คือรถเนี่ยกินไปประมาณ 7.5 นะคะแล้วก็เดี๋ยวดูกำลังไฟเนาะวิ่งในเมืองอ่ะกำลังไฟมันจะใช้ไม่ค่อยเยอะอะค่ะเนี่ยใช้ไป 12.7 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรเองนะน้อยมากใช่ปกติจะวิ่งอยู่
ถือว่าน้อย
13 14 ออกต่างจังหวัดคือ 16 มันก็จะกินไฟมากขึ้นนะคะคราวนี้เรามาดูกันว่า
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คราวนี้เรามาดูกันว่า เมื่อกี้เราใช้ไปเท่าไหร่นะ385ใช่ไหมคะ ลบ331 54นี่54กิโลที่กินไปเนี่ยอันนี้คิดคือคิดที่มันกินนะไม่ใช่คิดตามจริงนะ54กิโลถ้าสมมติว่าชาร์จไฟบ้านมันจะตกอยู่คิดแพงๆเลยนะ70สตางค์ วันนี้ใช้เงินไป 37.8 บาทนะคะแต่ถ้าชาร์จนอกบ้านคิดแพงๆเลยนะแบบแพงที่สุดในโลกเลยอะแบบ
อืม
rate ที่แพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้อ่ะ 1.3 บาทต่อกิโล ถ้าชาร์จข้างนอกนะ DC ชาร์จนะคะชาร์จข้างนอกหมายถึงว่าชาร์จเสียตังค์ข้างนอกตามที่ชาร์จอะเนาะ
อืม
ก็จะอยู่ที่ 70.2 บาท วันนี้ทั้งวันเลยที่เราใช้ไปทั้งหมดนะคะ
อืม
ก็ อัตราการ ประมาณนี้นะคะ ก็เนี่ยครึ่งวันแล้วกันไม่ถึงกัน1วันนะประมาณครึ่งวันของเรา
อือฮึประมาณครึ่งวัน
ใช้เงินประมาณ 30-40 บาท
อือฮึ
<laughs> ถ้าชาร์จที่บ้านนะ นะคะเป็นค่าชาร์จนะคะ
ถือว่าประหยัดมากนะ
ใช่นะคะก็ประมาณนี้เนาะใช้ชีวิตประจำวันก็จะกินประมาณนี้ทุกคนก็ลองดูว่าถ้า
อืม
ใครที่วิ่งวันละ 40-50 โลไปกลับที่ทำงานหรือไปรับลูกอะไรอย่างเงี้ย อัตราการสิ้นเปลืองก็จะประมาณนี้หรือทำมากกว่านี้เช่นมากกว่านี้เท่านึง 8-90 กิโลก็คูณ2ไป นะคะ เราก็ขับธรรมดาเนอะ
ใช่เรา
แซงเซิงอะไรธรรมดาเลยก็ขับแบบ70-80มั่งอะไรอย่างเงี้ย100มั่งอะไรเงี้ยติดรถตรงรถติดธรรมดามากนะคะ ใช้ชีวิตปกติเลยไม่ได้ประหยัดมาก
ใช่ใช่เราก็ใช้ชีวิตปกติเลย
ก็ถือว่าเอาไว้ประกอบการตัดสินใจ เพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งมีนโยบายออกมาใหม่ใช่ไหมที่รัฐบาลจะสนับสนุน นะคะ รถไฟฟ้านะ50,000ถึง 150,000 บาทนะคะ อุดหนุนนะคะ ก็ประกอบการตัดสินใจดูนะคะ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็มีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะ
และค่อยดูต่อไปว่าคลิปหน้าเราจะไปไหนกัน
โอเค บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย